จะโกรธเอานะ ก็ ทรงนี้ก็ยังดีกว่าไปตัดที่ร้าน เพราะว่าโควิดนะ ก็ตัดเป็นทรงนักเรียนเลยนะทรงนักเรียนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยครูตัดให้เด็กดูแล้วเนี่ย ครูตัดตัดให้เด็กดูแล้วเนี่ยไอ้พวกไว้ผมยาวอยากหล่อเนี่ย ดูครูสิครูยังเกรียนเลยนะ เออตัดได้แล้วนะครับรัชตะเป็นไง ยาวไหม รัชตะยาวไหมไอ้นโมนี่เป็นไง โอ้โห คนป่าเลยนะครับ
เดิมเราไว้ผมยาวได้
ภูริพัฒน์ว่าไง ยาวเฟื้อยเลยใช่ไหมครับ
เบสเห็นรถแท็กซี่
อ่ะ ก็จริงๆเขาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับทรงผมเด็กนะ เดี๋ยว มีปัญหา ต่างๆนานาเป็นสิทธิเสรีภาพนะครับ แต่ว่าการตัดผมสั้นมันก็เป็นเรื่องของสุขอนามัยนะผมสั้นมันก็สะอาดสะอ้านนะเป็นเด็กๆก็ <laughs> ผมสั้นก็ดีนะครับ มาเริ่มเลยการบ้านนี่ คราวที่แล้วไอ้พึ่งใช่ไหมครับ รู้สึกจะมีรัชตะส่งมาเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
กันอยู่เลยนะ
รัชตะเนี่ย
ชอบครูสอน
ใช้ลายของคุณแม่ชื่อชื่อ
ฮันน่าเข้ามาด้วย
เขียนว่าทรายนะเดี๋ยวครูหาก่อนนะ แวบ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  เออครูยังไม่แชร์หน้าจอนี่หว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช่ครูถ่ายหัวตัวเองอยู่
สักครู่นะลูก
หาผ้ามาก่อนปะ
ปึ๊บ
ครูมาเลย
ทราย
หาแกครูมา
เอ๊รัชตะตัวอย่างงานตัวอย่างงานตัวอย่างงานแคปไปแล้วนี่นะ เมื่อกี้คุณแม่อ่านี่ไงนี่ไง
เห็นเลยครู
อุ้ย
มันเห็น
โอ้ยไปกดปิดซะอย่างนั้น
กินข้าวยังครับ
ปหกทับปหกทับสองใช่ไหมรัชตาเนี่ย
มึงเป็นอะไรวะเนี่ยพิงเนี่ยมึงพิงได้ทำไมมึงไม่พิงเหรอ
กิน
เป็น
อ๋อ
อ่ามีคนเข้ามาแล้วนะครับมีคนเข้ามาแล้ว
ปี๊บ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 
อ่าตีนะตี
ปี๊บ
ตีมาเช้าอีกแล้วนะครับตีมาเช้าอีกแล้ว
ปิดไหมไอเบส
เปิดยังไงอ่ะ
ก็แชร์หน้าจอ
ผู้ใดพูด
โอเคครูแชร์หน้าจอแล้วนะ นี่นะครับการบ้าน นี่ อันนี้เป็นการบ้านของรัชตะรอดเย็นหกทับสองห้องคุกกั้งครับ
เออ
ก็ระบายสีสวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะทีนี้ สำคัญตรงการเขียนโฟลชาร์ตนี้นะครับ ที่รัชตะทำมาเนี่ยเขียนอะไรเนี่ยเดินอ่าเดี๋ยวนะปากกาอยู่ไหนว่า ปากกาตรงนี้ไหม edit อืม นี่นะ เดินหน้าใช่ไหมครับ เริ่มมาก็เดินหน้าก่อน มาตรงนี้ แล้วก็เก็บน้ำหวานหนึ่งครั้ง เก็บน้ำหวานสองครั้ง เก็บน้ำหวานสามครั้ง เก็บน้ำหวานสี่ครั้ง เก็บน้ำหวานห้าครั้ง ก็มีดอกไม้อยู่ห้าดอก ก็เก็บน้ำหวานห้าครั้งนะครับ จากนั้นหันขวา จึ๊ก หันขวาแล้วผิดตรงนี้ครับ นิดเดียว หันขวาแล้วต้องเดินหน้าอีกทีหนึ่งต้องมีบวกเดินหน้าด้วยนะครับ มันจะต้องขยับตัวเองมาอีกช่องนึงหันขวาอย่างเดียวไม่ได้ครับ เหมือนเราหมุนตัวแล้วเนี่ย เราก็ต้องก้าวเดินด้วย ก็ต้องเพิ่มเดินหน้าเข้าไป บวกเดินหน้าเข้าไปอีกนิดหนึ่งครับก็ถือว่าถูกเกือบหมดแล้วนะ ผิดไม่เป็นไรนะนิดเดียว เดินหน้าแล้วจะย้ายมาอยู่ช่องนี้ใช่ไหมครับ ก็เก็บน้ำหวานอีกห้าครั้ง ปุ๊บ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  อ่า แล้วก็เดินหน้านี่ไง เธอก็มีเดินหน้าเห็นไหมสิบสามเดินหน้าก็ถูกนะครับ เมื่อกี้ลืมเดินหน้าไงช่องนี้ พอเดินหน้าก็จะอยู่ช่องนี้ครับ แล้วก็เก็บน้ำหวานอีกห้าครั้งนะครับ ก็จบสำคัญตรงนี้มีเริ่มต้นมีจบครับ ถ้าจะเขียนเป็นโปรแกรมก็ใส่บล็อกเข้าไป แล้วก็เขียนลูกศรชี้ลง มันก็จะทำแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการสร้างยานอวกาศไปดาวอังคารอะไรก็ตาม มันก็เริ่มจากโปรแกรมผึ้งเก็บน้ำหวานนี่แหละครับ
เห็นมีมือแม่ด้วย
ให้เราเข้าใจวิธีการ
ใช่อันนี้ขอหนึ่ง
ขั้นต้นนะครับ อ่านี่นะ
ว่าไปดูไหม
ผิดไม่เป็นไรครับ ให้เข้าใจอย่างเดียวนะ
เฮ้ยฟังปะเดี๋ยวมันเข้าปิด
ผึ้งใช้เวลาในการทำงานทั้งหมดกี่วินาทีอ่าตรงนี้ข้อ หนึ่งจุดสอง ตรงนี้นะครับ ปิดนะ ผึ้งใช้เวลาในการทำงานทั้งหมดกี่นาที เขาบอกว่า
ยี่สิบสอง
แต่ละขั้นตอนอ่ะใช้สองหมดเลย ง่ายๆ เดินก็ใช้สองวิเห็นไหม เดินก็ใช้สองวิ เก็บน้ำหวานก็ใช้สองวิ แปลว่าทุกขั้นตอนใช้สองวิหมดเลย ก็เอาสองไปคูณจำนวน จำนวนโปรแกรมของเราครับ เรามีโปรแกรมทั้งหมด ในเนี้ย สมมุติว่าในนี้มีสิบแปดอันก็คูณสองเป็นสามสิบหก จบเลย แต่จริงๆแล้วมันมีสิบเก้าขั้นตอนนะ ก็ต้องเป็นสามสิบแปดใช่ไหม แค่นี้เองครับ เพราะว่าทุกขั้นตอนใช้สองวินี่ไงครับ ดังนั้นทั้งหมดนี้ก็คูณสอง ก็ใช้เวลาในการรันโปรแกรมตั้งแต่เริ่มถึงการเก็บน้ำหวานทั้งหมด สิบ สิบห้าครั้ง สามจุด แล้วก็เคลื่อนที่ด้วย ตอบ สามสิบแปด วินาที ที่มาคือ จำนวนขั้นตอนทั้งหมดคูณสองวินั่นเอง แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนโจทย์ใหม่เป็นแต่ละครั้งใช้เวลาหนึ่งวิก็ตอบตอบสิบแปดหรือตอบสิบเก้าได้เลย อย่าลืมเริ่มต้นและจบด้วย อ่านี่คือการเขียนโปรแกรม นี่คือการเฉลยการบ้านครั้งที่แล้ว นะครับ ใครจะดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะ ถ้าเกิดคิดว่าครูพูดเร็วไป เพราะครูอัดคลิปไว้ให้เรานะครับ ปิดเลย ส่วนการบ้านวันนี้ที่เราท้าทายกันไว้ หนึ่งถึงล้านเราจะตอบได้ภายใน หนึ่งถึงล้านตอบได้ภายในยี่สิบคำถามหรือเปล่าไหนมีใครไปลองกับคุณพ่อคุณแม่แล้วบ้าง
หนูไปลองกับเพื่อน
ยังครู
ลองกับเพื่อนมันมันชนะหรือเราชนะ
ยังครับ เนี่ย
เราชนะตาไม่มีใครเดาถูกเลย
ไม่มีใครเดาถูกเลยโอ้โหไปหลอกกินเพื่อนง่ายๆจริงๆแล้วเหมือนจะเหมือนเพื่อน เหมือนเพื่อนจะเสียเปรียบเหมือนคุณพ่อคุณแม่จะเสียเปรียบใช่ไหมเลขต้อง อ่ะครูถามเธอก่อนถ้าครูเขียนบนหน้าจอนี่เธอเห็นไหม เนี่ยเธอเห็นไหม
เห็นค่ะ เห็นครับ
เห็นค่ะ
ไอ้สีเหลืองๆเห็นใช่ป่ะ
เห็นครับ
เห็นครับ
โอเค
เห็นอยู่ครับ
เราอะ
ครับ
โอเค เราเนี่ยมีโอกาส ให้คนอื่นอ่ะยี่สิบคำถามแต่เรามีตัวเลขต้องหนึ่งล้านตัวเนี่ย โหจริงๆแล้วเหมือนโอกาสมันจะยากมากใช่ไหมครับเหมือนถูกหวยเลยใช่ป่ะ
ทำไม
แม่ใครเล่นเอางี้
ทำไมไม่ให้โอกาสเขาหนึ่งล้านเหมือนกัน
แม่ใครไม่เล่นหวยบ้างแม่ใครไม่เล่นหวย
โอ้ครู
โอ้โห
แม่หนูไม่เล่น
ไม่มีอ่ะ
โอ้โห ลูกศิษย์บอกโอ้โหโอ้โหนี่คือไม่เล่นใช่ไหม
อย่าหวังกับแม่ผมเลยครับ
หรือว่าทุกงวด ทุกงวดอ่ะ
ก่อน
มันไม่ผิดนะครับเล่นหวยนี่ไม่ผิดนะหวยก็เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ถ้าใต้ดินเนี่ย ก็ก็อย่าให้เจ้าหน้าที่รู้แล้วกันนะ แม่แม่แม่เราก็ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกคุณครูหลายๆท่านก็ สนับสนุนรัฐบาลกันด้วยสลากกินแบ่งครับ มันเหมือนกับการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งถูกไหมครับการทายเลขหนึ่งล้านถูกอ่ะหวยรางวัลที่หนึ่งมีหกหลักใช่ไหม หนึ่งในล้านเฮ้ยมันทายถูกได้ไงยี่สิบคำถามจริงๆมันมีสูตรในการทำนะครับอืมนี่เราไปกินรางวัลคนอื่นนิ่มๆใช่ป่ะตอบยังไงก็ไม่ถูกครับเหมือนเราจะได้เปรียบแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าทำถูกเนี่ยมันจะ
จะเอาเลขที่จำได้ง่าย
ยังไงก็ถูกครับหลักการคือแบบนี้ครับเดี๋ยวดูนะวิธีการคือแบบนี้ เทคโนป หก นะครับ
ค่ะ
เนี่ยครูสอนครูก็เป็นห่วงไอ้ป สี่ มันไม่มีคลิปสอนเนี่ย ครูฝึกสอนนี่นะ นะครูสลับดูก่อนนะ มันเนี่ย อืมอ่ะเหลืออีกหกนาทีนะครับให้โอกาสให้โอกาสครูเขาหน่อยนะ
ค่ะ
เขาป่วยนะครับ ก็ฉีดวัคซีนเข้าใจกันได้ แต่ผู้ปกครองเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วิธีการอ่ะวิธีการอ่ะเขาบอกว่าต้องใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหาอัลกอริทึมคือการ แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ไอ้อย่างเป็นระบบเนี่ยก็คือการคิดอย่างมีเหตุผลรองรับนั่นเองนะครับ
อืม
ให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนทายตัวเลขหนึ่งถึงล้านเลย ล้านเลขเลยนะ ให้ถูกภายในยี่สิบคำถาม เพื่อนเราตอบถูกกี่คำถามอ่ะมีคนบอกว่าไม่มันไม่ถูกเราชนะตลอดเลยใช่ไหม เรามีวิธีการอย่างไรในการแก้ปัญหานี้ครับ ง่ายๆครับนี่
บอกคำถามค่ะเพื่อน
วิธีเกียนวิธีเกียน วิธีเกียนก็คือ
กินป๊อปคอร์นไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะ
ให้ทายทีละครึ่งหนึ่งครับ ให้ทายทีละครึ่งหนึ่ง แล้วทายว่าน้อยกว่าใช่หรือเปล่า เช่นเริ่มมาก็ หนึ่งเอ่อ หนึ่งล้านใช่ไหม เธอก็เริ่มมาเลยว่า ห้าแสน ดูนะ
ห้า
ห้าแสนใช่หรือเปล่า น้อยกว่าห้าแสนใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ก็แปลว่าตัวเลขนี้ก็ตัดไปได้ครึ่งหนึ่งถูกไหม จากห้าแสนหนึ่งถึงล้านหนึ่งอ่ะหายไปเลยใช่ไหมครับ อ่า แล้วเราก็ถามมันอีก ครั้งที่สอง น้อยกว่าสองแสนห้าใช่หรือเปล่า ถ้าใช่อีกก็ตัดไปอีกสองแสนห้าใช่ไหม เอาอีก
ครูผมถามเบสได้ปะ
ครั้ง อะไรนะ
ถามเบสเลยได้ไหม
ผมถามเบสได้ปะ
อ่ะลองเลยใช่ไหม
ถามเขา
ลองเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะใครจะเจอใครเดี๋ยวครูจับให้เลย เอา
ไอโมกับเบสครู
ผมอยาก ผมถามเบสผมถามเบส
ไหน
โมกับเบส
ใครเป็นกุ๊กกิ๊กกันอยู่เลือกไอ้สองคนนั้นแหละกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ไอโบ ไอวอ
เอาไอ้นี่แล้วกัน
ไอเบสถ้าเองแพ้ซื้อไอโฟนให้เราด้วย
ไม่ซื้อ
เอากิจ
ไม่มีตังค์
เอากิตติศักดิ์แล้วกัน
เอาโนเกียไปก่อนนะโอเค
ครูเอาไอโมกับเบส
นี่ เอากิตติศักดิ์
เกียร์ก็มา
เจอกับ วันธนารอดสมัย ดูดิใครชนะ <laughs> อ่ะเฮ้ยหายไปแล้ว เจอใครเดียว
อาหาร
ผมเกี่ยวอะไรเนี่ยผมกินป๊อปคอร์นอยู่เนี่ย
เอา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 นี่แล้วกัน
ไอโมครูไอโม
คู่จิ้นสองคนนี้แล้วกัน เอาไอ้สองตัวเนี้ย เอาไอ้รัชตากับกิติศักดิ์เนี่ย
ไอราชตา
โอ้
อ่ะ เจอกันนะครับ ใครแพ้อะไรดี เลี้ยงอะไรดี เลี้ยงหมาล่าครูเจนหมดตู้เลยนะ
ยังพิซซ่า
เหมาเลี้ยงหมดตู้เลยนะ
เลี้ยงชาบู
เลี้ยงชาบูนะ อ่ะ
ก็เกินไป
ให้รัชตาเนี่ย เป็นคนตอบ
เลี้ยงชาบูคนทั้งห้อง
ให้กิติศักดิ์เป็นคนถาม
พิซซ่าดีกว่า
นะ เอ้า กิติศักดิ์เธอนึก นึกตัวเลขในหัวมาตัว แล้ว แล้วมันจะมีพยานยังไงวะเนี่ย เธอนึก เอางี้ เอากระดาษเขียนตัวเลขมาหนึ่งตัว เร็ว กระดาษเขียนตัวเลขอะไรก็ได้หนึ่งถึงล้าน
ห้ามห้าม เขียนปากกาเขียนปากกา
เออ หนึ่งถึงล้านเขียนมาเลยหนึ่งตัว
เลขปากกา
เลขห้า
แม่เอาปากกาลบได้นะ
ห้าเลขห้า
หนึ่งถึงล้านเขียนเลยเร็ว
เลขห้าแล้วกัน
ไม่งั้นเดี๋ยวโกง
เอาแล้วว่ะ ไอ้รัชตะเตรียมเหมาชาบูเลี้ยงแล้วเว้ย
เลขห้าแล้วกัน
ครูให้
โบพิมพ์ส่งในไลน์ส่วนตัวครูสิ
เอานะ เขียนไว้นะ
เลขห้าแล้วกัน
เขียนไว้ใส่กระดาษไว้
ให้เบสพิมพ์ส่งในไลน์ส่วนตัวครู
เสร็จยัง
เขียนใส่กระดาษนะ
สิจะได้ไม่โกง
เอากระดาษนั้นมาเหน็บไว้ที่หูเอากระดาษนั้นมาเหน็บไว้ที่หูเร็ว
หนึ่งถึงเท่าไหร่อ่ะ
ฉีกกระดาษเล็กๆมาเหน็บไว้ที่หูให้เพื่อนเห็นว่า
เดี๋ยวครู
มันไม่ถูกเปิด
เพื่อนน่าจะยังไม่เขียน
วันนี้เรียนเหรอ
อ่ะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง นี่คือเกมทาย
เดี๋ยวนะ
ทายหวยนะครับ หนึ่งถึงล้านถูกในยี่สิบคำถาม
ค่ะ
มีเลขแล้วนะ รัชตะ
ไม่เสียงใครตกใจ
ทายให้ถูกว่าเขามีเลขอะไรอยู่กับตัว หนึ่งถึงล้าน
เลข
ครั้งแรกครั้งแรก
ห้าล้านเหรอครู
ถามมันไปเลย น้อยกว่าห้าแสนใช่หรือเปล่าถามเลย
ล้านล้าน
ถามเลย
อืม
รัชตะถามดิ
เออว่าห้าแสนใช่หรือเปล่า
ใช่ไม่ใช่
ห้าแสนใช่ใช่น้อยกว่าห้าแสน
ใช่อ่ะอันแรกน้อยกว่าห้าแสนนะครับ ห้าแสน
โอ้ย
อ่าเท่ากับตัวเลขหายไปครึ่งนึงแล้วใช่ไหมตัวเลขหายไปครึ่งนึงแล้วใช่ไหมครับ
สกา
ตั้งแต่ห้าแสนหนึ่งถึงหนึ่งล้านหายไปแล้วคำถามที่หนึ่งน้อยกว่าห้าแสน คำถามที่สอง ถามไปน้อยกว่าสองแสนห้าใช่หรือเปล่า
ว่า
น้อยกว่าสองแสนห้าใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วก็สองแสนห้า
น้อยกว่าด้วย
โอ้โห
นี่เอาละหายไปอีกครึ่งนึงเห็นไหมครับ
ห้าร้อยเลยเหรอ
เอาแล้วได้กินหมาล่าแล้วนะหมาล่าครูเจนนะ
ให้หลักร้อย
ข้อสาม
ห้าร้อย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 
หารสองอีก หารสองได้เท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขก่อน